วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ เป็นวันพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าปัญหาการจราจรในวันนั้นรถจะติดมาก และที่จอดรถไม่เพียงพออย่างแน่นอนครับ วันนี้นะครับผมมีเส้นทางการจราจรอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้ทุกท่านได้ทราบกัน เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการเดินทางมางานพระราชทานปริญญาบัตรที่จะถึงนี้เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เส้นทางการเดินทางที่ผมจะมาแนะนำก็คือการเดินทางโดย shuttle train หรือว่าการเดินทางโดยรถไฟนั่นเองครับ จากการที่ทุกท่านเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้า Airport Rail Link มาถึงยังสถานีรถไฟฟ้าลาดกระบังแห่งนี้ แล้วต่อด้วยรถไฟขบวนพิเศษ KMITL Big Step วิ่งระหว่างเส้นทางสถานีลาดกระบัง มายังสถานีพระจอมเกล้า โดยขบวนแรกออกจากสถานีหัวลำโพงตอนตีสี่ครับ โดยรถไฟขบวนพิเศษนี้ทางสถาบันได้จัดไว้ให้อำนวยความสะดวกแก่บัณฑิตและญาติที่เดินทางมาร่วมงาน ฟรีทุกที่นั่งครับ ครับเพียง สิบ นาทีนะครับ ก็เดินทางมาถึงพระจอมเกล้าลาดกระบังอย่างรวดเร็วปลอดภัยและไร้ปัญหารถติดครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนั่งรถไฟสบายใจรถไม่ติดดีกว่าแน่นอนครับ
Preview.